สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพอนันต์ทีวีนะครับวันนี้เราจะมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆ ที่ตกมาโดนร่างกายของเรานะครับ ว่าจะมีคำทำนายนะครับหรือว่าเป็นลางสังหรณ์บอกเรื่องอะไรนะครับซึ่งสัตว์ที่สามารถตกลงมาโดนร่างกายเราได้ ก็อาจจะเป็นจิ้งจกตุ๊กแกนะครับหรือว่าแมลงต่างๆนะครับที่เราอาจจะเดินเข้าไปใต้ต้นไม้ หรือว่าหล่นจากบ้านเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เรามาดูกันทีละหัวข้อกันนะครับ กรณีที่สัตว์ตกลงมาที่หน้านะครับ หรือว่าโดนใบหน้าของเรานะครับเขาบอกไว้ว่าจะได้รับโชคลาภนะครับ ที่เป็นลาภลอยนะครับสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคต่างๆ ถ้าเกิดมีสัตว์หล่นมาโดนส่วนบริเวณหน้า ก็มีโอกาสที่จะได้รับโชคเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดสัตว์หล่นลงมาโดนทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีคำทำนายบอกไว้ว่า จะได้รับความเดือดร้อน แต่ถ้าหากสัตว์หล่นลงมาทางขวามือนะครับจะได้รับข่าวจากแดนไกลนะครับ หรือว่าใครที่มีญาติพี่น้องที่ไม่ได้ติดต่อกันมานานนะครับ หรือว่าห่างหายกันมานานก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอนะครับ หรือว่าหากมีคนหายไปก็จะได้พบนะครับสำหรับสัตว์ที่หล่นลงมาทางด้านหลัง ให้ระวังคดีความนะครับ จะเกิดปัญหาขึ้นกับคนรอบข้างได้ ถ้าสัตว์หล่นลงมาโดนมือซ้าย ระวังญาติผู้ใหญ่นะครับ มีโอกาสที่จะสูญเสียญาติผู้ใหญ่นะครับ สัตว์หล่นลงมาโดนมือขวานะครับ ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ชีวิตจะมีความสุขหรือว่ามีความสำเร็จในทุกๆด้าน ถ้าหากสัตว์หล่นลงมาโดนแขนซ้ายนะครับเขาบอกไว้ว่าชีวิตก็จะเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆ มีเรื่องเดือดร้อนเข้ามานะครับ อาจจะหรือบางท่านบางคนก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับคดีความไว้ด้วยนะครับ หากสัตว์หล่นลงมาโดนแขนขวานะครับ จะได้รับลาภลอยนะครับ มีโชคจากปากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้อะไรนะครับ สามารถที่จะเจรจาตกลงมีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะครับ หากสัตว์หล่นลงมาโดนใบหน้านะครับ จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง และมีโชคลาภเกี่ยวกับหน้าที่การงานมีโอกาสเจริญก้าวหน้า สัตว์หล่นลงมาโดนศีรษะมีโอกาสที่จะมีโชคลาภจากการเสี่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อลอตเตอรี่นะครับหรือว่าโชคจากการเสี่ยง มีโอกาสประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ หากสัตว์ตกลงมาแล้วนะครับ เดินนะครับหรือวิ่งขึ้นไปบนหัวของเราหรือว่าบนศีรษะนะครับ จะได้รับความสำเร็จมีชื่อเสียงนะครับ ได้รับการยกย่องนับถือจากคนทั่วไปนะครับ หากสัตว์หล่นลงมาโดนขาซ้ายหรือว่าเท้าซ้าย จะได้รับของกำนัลของฝากต่างๆนะครับ เป็นที่ยอมรับการงานมีโอกาสประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ หากสัตว์หล่นลงมาโดนเท้าขวานะครับ มีโอกาสเกิดเรื่องเดือดร้อนเกิดขึ้นมา แต่ว่าก็จะมีความโชคดีหรือว่าได้ลาภเกิดขึ้นในภายหลังนะครับ หากสัตว์ตกลงมาแล้วคลานขึ้นไปบนลำตัว จะได้รับข่าวร้ายนะครับ จะโดนคนโกงนะครับ หากหล่นลงมาโดนบ่าโดนไหล่จะได้รับโชคลาภนะครับ หรือได้ของแบบฟลุกๆได้มาง่ายๆ เรียกว่าเป็นช่วงที่พ้นเคราะห์นะครับ เรื่องทุกข์ร้ายต่างๆ ก็จะหายไป หากสัตว์หล่นลงมาโดนหน้าอกได้รับโชคลาภจากมิตรสหายนะครับ หากสัตว์หล่นลงมาโดนท้องจะมีคนไปมาหาสู่นะครับ ญาติจะนำโชคลาภมาให้นะครับ หากสัตว์นะครับหล่นลงมาโดนตัวเรานะครับ หรือว่าโดนที่ลำตัวนะครับ ก็มีโอกาสที่จะโดนใส่ความนะครับ หรือว่ามีคดีความจะต้องให้ท่านระมัดระวังให้มากนะครับ ครับนี่ก็คือคำทำนายนะครับ หรือว่าลางสังหรณ์ลางบอกเหตุ เมื่อสัตว์ต่างๆ หล่นมาโดนร่างกายของเรานะครับ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางพิจารณานะครับ หรือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ